สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมโทอี้ติวสอบราชการครับช่องที่จะมาให้ความรู้สำหรับทุกท่านที่มีความใฝ่ฝันอยากที่จะรับราชการ ติวทุกสังกัดที่ประกาศสอบนะครับเน้นทุกบทเน้นทุกหัวข้อเลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์และก็แชร์สิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับเพื่อนของท่านด้วยนะครับ มีข่าวดีมาบอกครับ <laughs> คือข่าวดีนี่ไม่ใช่ว่ากพประกาศรับสมัครแล้วนะปีนี้คือทุกท่านคงรู้แล้วล่ะนะครับแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยผมเชื่อว่าสมัครแล้วนะครับแต่ข่าวดีก็คือว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะเราเรียนถ้าใครเรียนมาตั้งแต่ อี พี แรกเนี่ยจนถึง อี พี นี้เนี่ยเป็นร้อยแล้วนะนะครับข่าวดีคือว่าเราผ่านไปหนึ่งหัวข้อใหญ่แล้วฮะนั่นก็คือคณิตศาสตร์และการคิดวิเคราะห์นะฮะมันจบแล้วฮะมันจบแล้วสำหรับการปูพื้นฐานนะอันนี้ยังไม่รวมเดี๋ยวแบบถ้าเราเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปตะลุยโจทย์กันต่อนะโอเคไหมนะครับยังไม่รวมนะอันนี้เป็นแค่คณิตศาสตร์ที่เป็นคณิตศาสตร์และการคิดวิเคราะห์ที่ผมเอาโจทย์เก่ามาแล้วพยายามคัดโจทย์ยากนะฮะซึ่งโจทย์ยากเนี่ยผมบอกเลยว่ามันคือมาตรฐาน นะมันคือมาตรฐานผมไม่อยากให้ท่านชินกับโจทย์ง่ายนะครับเพราะว่าโจทย์ง่ายเนี่ยมันไม่เป็นมาตรฐานนะฮะถ้ามันง่ายจะไม่มีคนสอบผ่านภาคกเพียงแค่ปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ได้ตัดกำลังใจนะพูดอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ผมกำลังให้กำลังใจกับท่าน โอเคนะนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าท่านทำได้นะครับถ้าตั้งใจจริงและเอาจริงนะครับไม่ต้องเสียตังค์ไปติวที่ไหนฮะ เพราะมันแพงนะไม่ต้องเสียตังค์เลยนะฮะเข้ามาที่ช่องโทอี้ติวสอบราชการครับผมจะปูพื้นฐานให้กับท่านทุกหัวข้อนะครับไปจนถึงเสร็จเลยนะฮะคณิตศาสตร์และการคิดวิเคราะห์เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นภาษาไทยจบภาษาไทยนะครับภาษาไทยก็เดี๋ยวก็จะย่อยออกเป็นอีกหลายๆหัวข้อเลยนะฮะจบภาษาไทยเสร็จเนี่ยก็จะไปขึ้นภาษาอังกฤษขึ้นกฎหมายนะกฎหมายในที่นี้หมายถึงว่าการเป็นข้าราชการที่ดีนะนะซึ่งเป็นวิชาใหม่ใช่ไหมนะครับอ่ะเรามาทวนกันนิดนึงนะฮะหลังจากที่เราเสร็จคณิตศาสตร์และการคิดวิเคราะห์กันไปแล้วนะฮะว่ากพเขาสอบอะไรกันบ้างนะฮะอันแรกเนี่ยนะฮะก็คือนะฮะที่เราเพิ่งเสร็จไปนี่แหละยินดีด้วยเลยนะฮะก็คือคณิตศาสตร์ ใช่ไหมและ การคิด วิเคราะห์อ่านะฮะคณิตศาสตร์และการคิดวิเคราะห์เนี่ยนะครับซึ่งเราติวกันไปแล้วใช่ไหมนะครับมันมีหัวข้ออะไรบ้างอ่ะเรามาทวนกันนิดนึงนะฮะที่อยู่ในวิดีโออยู่ในช่องของโทอี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีอ่า อันย่อยเนี่ยนะอันแรกเลยเนี่ยก็คือคณิตศาสตร์ทั่วไปเนาะอ่านะฮะ เนี่ยเขียนผิดอีกละ อ่าคณิตศาสตร์ทั่วไปใช่ไหมเรามีตั้ง ยี่สิบเจ็ด อี พี นะนะครับคือผมผมจำไม่ได้ว่ามันมีกี่ข้อนะฮะแต่ว่าประมาณนะที่อยู่ในวิดีโอทั้ง ยี่สิบเจ็ด อี พี นั้นเนี่ยนะฮะประมาณได้อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ข้อ นะซึ่งเราผ่านไปแล้วมีครบน่าจะแทบจะยังยังไม่พูดว่าครบดีกว่าแทบจะครบทุกเทคนิค นะที่เขาออกนะฮะแล้วก็ท่านก็ได้เรียนรู้สูตรอะไรต่างๆไปเยอะแยะมากมายเลยนะฮะต้องไปทวนนะอันที่สองที่เราผ่านไปก็คืออะไรนะอนุกรมถูกไหมอ่าเราผ่านไปแล้วนะฮะอนุกรมเนี่ยเราก็ผ่านไปโอ้โห ไม่รู้เป็นกี่ร้อยข้อเลยจริงไหมนะฮะเป็นร้อยข้อนะฮะแล้วก็อันที่สามที่เราผ่านไปก็คือสดมถูกไหมนะฮะสดมหรือชื่อเต็มๆของเขาคืออะไรนะถ้าใครยังจำได้การวิเคราะห์ปริมาณสดมถูกไหมนะฮะสดมก็อ่าอ่าไม่ได้ประมาณแหละสดมเนี่ยหนึ่งร้อยข้อนะฮะโอเคนะอันที่สี่เนี่ยเป็นตระกูลเงื่อนไขละนะฮะเป็นเงื่อนไขสัญลักษณ์ถูกไหมอ่านะฮะ เงื่อนไขสัญลักษณ์ที่เราผ่านไปแล้วนะฮะเรามีทั้งหมดถ้าผมจำไม่ผิดมีสิบ เจ็ด สิบแปดเงื่อนเงื่อนนี่แหละประมาณนี้นะฮะมีทั้งแบบอย่างง่ายและอย่างยากนะฮะมีทั้งแบบที่หาตัวร่วมได้และไม่ต้องใช้ตัวร่วมมีทั้งแบบที่ต้องแยกกันคิด ในแต่ละข้อย่อยมีทั้งแบบที่มีเศษส่วน และมีทั้งแบบที่มีเศษส่วนแล้วตัวแปรดันเป็นตัวส่วนอย่างเงี้ยก็มีใช่ไหมเราก็มีวิธีการของเราจริงไหมเราฝึกไปแล้วนะฮะอย่างที่ห้าเนี่ยคือเงื่อนไขภาษาถูกไหมที่เราฝึกไป นะฮะเงื่อนไข ภาษาเราฝึกไปแล้วนะครับอ่าอย่างที่หกนะฮะหัวข้อที่หกที่เราผ่านไปแล้วนะฮะนั่นก็คืออะไรนะ อะไร ตรรกะอ่า <laughs> ผมก็เอ๊นะฮะตรรกะ วิทยาใช่ไหมนะครับตรรกะวิทยาหรือที่เราอาจจะเรียกข้อสอบลักษณะนี้ว่าสอดคล้องกับไม่สอดคล้องนี่แหละนะฮะ สอดคล้องไม่สอดคล้อง นะฮะสอดคล้องไม่สอดคล้องเนี่ยอันนี้เราก็ผ่านไปแล้วใช่ป่ะนะฮะอันที่เจ็ด อะไรอีกอ่ะอันที่เจ็ดเป็นอุปมาอุปไมยอ่านะฮะ อ่า อุปมาอุปไมยนะฮะเราก็ผ่านไปแล้วนะฮะโอ้โหมีเป็นร้อยร้อยข้อเลยคือแต่ละอย่างเนี่ยนะครับรวมแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีประมาณร้อยกว่าคลิปแล้วนะฮะแค่หัวข้อผมไม่รู้นะว่าอันนี้มันครบหรือเปล่านะถ้าตกหล่นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยกันแล้วกันนะฮะอ่านะฮะผมอ่าแค่คณิตศาสตร์และการคิดวิเคราะห์เนี่ยก็ร้อยกว่า อี พี แล้วนะ นะฮะร้อยกว่าคลิปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะผมบอกเลยนะท่านต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้นะฮะถ้าปีนี้ตั้งใจว่าจะสอบผ่านจริงๆเนี่ยท่านต้องเริ่มตั้งแต่ ตอนนี้ได้แล้วนะฮะยังไม่สายนะอย่าชะล่าใจนะครับอย่าชะล่าใจและที่สำคัญนะฮะก็คือว่า ผมอยากให้ท่านดูนะครับแล้วก็ศึกษามันเนี่ยตั้งแต่คลิปแรกนะครับท่านจะมีเอกสารหรือไม่มีเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะนะครับไม่ใช่ปัญหานะครับถ้ามีเอกสารเนี่ยก็ดีไปนะฮะถ้าต้องการเอกสารก็สามารถสั่งซื้อได้นะฮะเบอร์โทรก็อยู่ด้านล่างวิดีโอนี้นะฮะแต่ถ้าไม่มีเอกสารก็ไม่เป็นไรนะนะฮะคือท่านก็จะสามารถศึกษาไปได้ตามวิดีโอนี้เลยโอเคนะนะครับทีนี้เราจะมาขึ้นภาษาไทยกันแล้วนะนะครับอ่ะนะครับอันแรกคือคณิตศาสตร์และการวิเคราะห์ผมขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะฮะอันนี้ทวนเฉยๆนะเพื่อทำความเข้าใจนะฮะ อันที่สองนะฮะคือเน้นๆเลยชื่อบอกเลย ภาษาไทยนะฮะข้าราชการที่ดีเนี่ยต้องมีความรู้ทางภาษาไทยไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็ตามนะฮะเพราะภาษาไทยนี่คือภาษาราชการของประเทศไทยโอเคเนาะนะฮะซึ่งภาษาไทยมันออกอะไรมากนะพี่เต้ยจำไม่ได้แล้วจริงๆผมพูดไปใน อี พี แรกนะฮะแต่นี้จะมาทวนอีกครั้งหนึ่งว่าภาษาไทยออกอะไรบ้างนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันเนี่ยนะนะครับภาษาไทยเนี่ยมันจะออกอันนี้ครับ อันแรกเลยนะคือชื่อของเขาเนี่ยชื่ออย่างเป็นทางการคือการเลือก ใช้ คำ นะครับหรือ กลุ่มคำกลุ่มคำไม่ใช่กลุ่มคำนะการเลือกใช้คำหรือกลุ่มคำให้ถูกต้อง นะการเลือกใช้คำหรือกลุ่มคำให้ถูกต้องชื่อแบบไม่เป็นทางการคือการอะไรนั่นเองเติมคำในช่องว่างนั่นเองฮะจริงๆมันคือการเติมคำในช่องว่างคือเราต้องเลือกเอาคำหรือกลุ่มคำเนี่ยมาเติมลงในช่องว่างนั่นเองนะฮะก็คือการเติม คำ ในช่อง ว่างนะ นั่นเองนะอันที่สองเนี่ยนะครับที่เราจะต้องเรียนนะนะครับในช่องโทอี้นะครับซึ่งผมจะสอนนะฮะอย่างละเอียดเอาจนท่านเป็นเลยอะนะฮะนั่นก็คือ error ครับ error หรือภาษาบกพร่องนั่นเองโอเคนะนะครับภาษาบกพร่องเนี่ยอันนี้ยากนะอันนี้บอกตรงต้องใช้ความรู้หลักภาษาเข้ามาซึ่งเดี๋ยวมีเทคนิคให้นะฮะอันต่อไปก็คือการเรียงลำดับข้อความจริงไหมอ่านะฮะ การเรียงลำดับ ข้อความ นะอันนี้เราก็ต้องเรียนถูกป่ะนะครับอันต่อไปคือบทความสั้น บทความสั้นนะครับบทความสั้นเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้เฮ้ยมันมีด้วยเหรอวะบทความสั้นแต่ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยถ้าใครเคยสอบมาก่อนต้องอ๋อมันคือโจทย์มันจะถามว่าข้อนี้สรุปว่าอย่างไรกับข้อนี้ตีความว่าอย่างไรมันคือการสรุปความและตีความนั่นเองนะฮะบทความสั้นมันก็คือการ สรุปความ นะครับแล้วก็อะไรนะอ่าตีความนะซึ่งมันไม่เหมือนกันนะมันไม่เหมือนกันนะฮะเราต้องมาฝึกเราต้องมาเรียนรู้ว่าเฮ้ยสรุปยังไงตียังไงแบบเนี้ยนะฮะอันนี้เป็นบทความสั้นแล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งนะฮะซึ่งมันหินพอสมควรนะนั่นก็คือการอ่านและตอบคำถามจากบทความยาวนะฮะ บทความยาวซึ่งอ่ามันจะมีเนี่ยที่ผมพูดเนี้ยนะฮะมันจะมีอยู่ในหัวข้อภาษาไทยในข้อสอบกพในปีนี้ปีหกสามเนี่ยที่ท่านจะไปเจอโอเคนะแล้วผมก็จะให้ทั้งทริคนะครับแล้วก็จำนวนข้อสอบเยอะๆยากๆนะฮะแล้วจะอธิบายอย่างละเอียดนะฮะเริ่มต้นนะฮะจากคลิปนี้นะคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการเลือกใช้คำหรือกลุ่มคำให้ถูกต้องหรือการเราเรียกว่าการเติมคำในช่องว่างนี่แหละซึ่งผมเตรียมไว้สองร้อยข้อครับท่าน โอเคนะ ฝึกกันจนขี้แตกขี้แตนนะฝึกกันจนอ้วกเลยแหละนะฮะเติมคำในช่องว่างเอาจนเก่งนะมันมีเทคนิคอยู่นะครับคืออันแรกอันนี้เนี่ยนะฮะคลิปต่อจากนี้นะคือคือคือคลิปวันนี้แหละนะฮะจะเป็นการเติมคำในช่องว่างก่อนฝึกเติมคำในช่องว่างสองร้อยข้อครับ สองร้อยข้อนะซึ่งมันคงจะมีหลาย อี พี แหละนะฮะเติมคำในช่องว่างเนี่ยนะสองร้อยข้อแล้วเดี๋ยวค่อยมา error เรียน error ต่อค่อยมาเรียนลำดับข้อความค่อยมาดูสรุปความตีความค่อยมาดูบทความยาวต่อไปอีกนะฮะซึ่งก็ต้องใช้เวลานะอย่างที่ผมบอกว่าท่านควรเริ่มได้แล้วนะฮะใครที่กำลัง อ่าอะไรนะเออระเหยลอยชายอยู่ประมาณนี้นะฮะควรเริ่มได้แล้วนะนะฮะไม่งั้นนี่เดี๋ยวไม่ทันนะนะครับคลิปใหม่จะลงทุกวันเดี๋ยวไม่ทันสอบนะผมกลัวท่านไม่ทันสอบมากๆนะครับแต่ท่านเองเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบในตัวเองก็คือว่า กูก็ต้องดูทุกวัน <laughs> เดี๋ยวไม่ทันสอบเหมือนกันต้องคิดแบบนี้โอเคนะนะฮะเราจะได้แบบแลกกันไปแลกกันมาได้แลกเปลี่ยนได้นะนะฮะในแต่ละคลิปวิดีโอนะฮะแล้วก็ไลค์ด้วยแชร์ด้วยก็ได้นะครับและที่สำคัญคืออย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะกดติดตามนะฮะเวลากดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดนะครับการกดติดตามเนี่ยมันจะได้เหมือนกับว่าเราจะได้อยู่ใกล้ชิดกันตลอดเวลานะฮะโอเคเนาะนะครับบางคนดูเฉยๆแต่ไม่ติดตามนะครับโอเคนะขอกดติดตามนิดนึงนะโอเคนะครับแล้วก็มันผมสัญญาว่าผมเนี่ยจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับท่านโดยไม่ต้องเสียตังค์ โอเคนะช่องโทอี้ติวสอบราชการคือช่องที่ผมตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อที่จะเรียกว่าอะไรดียกระดับมาตรฐานการติวสอบเพื่อรับราชการนะครับการรับราชการเนี่ยยากตั้งแต่ตอนสมัครจริงมาก <laughs> สมัครก็ยากนะเพราะคนแย่งกันสมัครไงนะฮะเดี๋ยวเว็บล่มมั่งแหละเดี๋ยวนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆอัพรูปก็ยากจ่ายตังก็ยากยากหมดเลยนะฮะไปจนถึงอะไรอ่ะ เวลาจะเตรียมตัวสอบยังต้องมานั่งจ่ายตังค์ ให้มันยากอีกอย่างเงี้ยเวลาติวหรือเวลาไปต้องไปซื้อหนังสือมาอ่านไม่ใช่ถูกๆนะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องการยกระดับมาตรฐานตรงนี้แหละนะฮะนะครับถ้าใครดูคลิปก่อนหน้าคลิปนี้เนี่ยนะฮะผมพูดถึงกระบวยตักน้ำจริงไหมนะพูดขึ้นมาเฉยๆนะฮะเพื่อให้ท่านเนี่ยได้ฉุกคิดว่าถ้าท่านจะตักน้ำนะครับน้ำเนี่ยหมายถึงความรู้ซึ่งมันมีอยู่เยอะแยะมากมายเปรียบเสมือนกับน้ำในห้วงมหาสมุทรเลยเนี่ยนะครับแล้วท่านจะตักน้ำที่เยอะแยะเหล่านั้นเนี่ยใส่ในกล่องความรู้ของท่านให้ได้เยอะที่สุดเพื่อเอาความรู้นั้นเนี่ยไปใช้สอบเนี่ยนะครับคือ ท่านจะใช้อะไรตักน้ำระหว่างตะเกียบกับกระบวยนะครับแน่นอนท่านต้องใช้กระบวยตักน้ำคงไม่มีใครประสาทเอาตะเกียบไปตักน้ำหรอกจริงไหมนะฮะเพราะว่ามันจะตักไม่ได้กระบวยเนี่ยมันตักได้ตักได้จริงตักได้เร็วจริงไหมนะฮะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องจ่ายตังค์ซื้อกระบวย ใช่ไหมนะฮะหลายคนคิดแบบนี้ก็คือจ่ายตังค์ซื้อหนังสือที่อ่าเป็นหนังสือเตรียมสอบหรือจ่ายตังค์ให้กับติวเตอร์เพื่อติวอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะเรากำลังจะซื้อกระบวยไงนะครับแต่เรามั่นใจได้ไงว่านั่นคือกระบวย นั่นคือตะเกียบเราไม่รู้ไงเราไม่รู้แต่โทอี้ติวสอบราชการเนี่ยทำให้เห็นเห็นเลยว่านี่คือกระบวย โอเคนะทำให้เห็นเลยโดยไม่ต้องเสียตังค์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือขอให้เข้ามาดูเถอะครับนะแล้วก็กดติดตามแค่นั้นเองแล้วผมสัญญาว่าผมจะเป็นกระบวยนะอาสาเป็นกระบวยนะตักความรู้นะครับ ให้กับกล่องความรู้ของท่านโดยที่ท่านไม่ต้องเสียเงิน โอเคนะท่านอาจจะเสียเงินซื้อหนังสืออันนี้เราคือช่องเราไม่ได้บังคับอยู่แล้วใช่ไหมนะฮะมันเป็นผลิตภัณฑ์ของช่องท่านจะซื้อหรือไม่ซื้อมันก็แล้วแต่ความพอใจของท่านนะครับแต่ว่าความรู้เนี่ยผมจะให้อย่างเต็มที่นะครับในทุกๆคลิปสำหรับทุกๆคนไม่ว่าคนนั้นจะมีหนังสือหรือไม่มีก็ตามอันนี้ก็คือความพอใจของผมแน่นะฮะโอเคนะนะครับอ่ะนะฮะทีนี้ เนื่องจากเนื่องจากว่าภาษาไทยเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้หนังสือประกอบผมก็คิดไปถึงคนที่เขายังไม่มีหนังสือคนที่มีหนังสือก็เปิดดูไปได้แต่คนที่เขายังไม่มีหนังสือเนี่ยนะฮะเราจะทำยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมองในหนังสือจริงไหมแล้วก็ติวเพราะฉะนั้นท่านจะไม่เห็นหน้าผมนะฮะท่านจะไม่เห็นหน้าผมนะในช่วงการติวภาษาไทยอาจจะเห็นบ้างเวลาแบบมาให้ทริคให้อะไรต่างๆแบบเนี้ยนะฮะแต่อาจจะไม่ได้เห็นบ่อยเหมือนพวกคณิตศาสตร์และการคิดวิเคราะห์ซึ่งมันขึ้นกระดานได้นะฮะแต่ภาษาไทยเนี่ยโหถ้าให้ผมมานั่งเขียนเป็นบทความบนกระดานเลยอย่างเงี้ยมันก็คงจะไม่ไหวจริงไหมแล้วมันก็จะเสียเวลาด้วยสำหรับท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะให้ท่านดูจากในหนังสือเลยนะเพราะฉะนั้นจะเอากล้องเนี่ยไปถ่ายที่หนังสือไม่ถ่ายหน้าผมโอเคนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าพร้อมแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยตั้งแต่หัวข้อแรกกันเลยนะการเลือกใช้คำหรือกลุ่มคำให้ถูกต้องหรือเราเรียกสั้นๆว่าคือการเติมคำในช่องว่างนั่นเองนะครับอย่าลืมนะฮะก่อนที่จะติวนะครับฝากกดติดตามกดไลค์และแชร์สิ่งดีๆเหล่านี้ออกไปให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับบอกให้เพื่อนของคุณรู้ว่า ก่อนที่จะเสียเงินนะฮะ เพื่อเข้าคอร์สติวลองเข้ามาดูในช่องโทอี้ติวสอบราชการก่อนนะครับแล้วท่านจะไม่ต้องเสียเงินเลย โอเคนะนอกนอกจากอาจจะเสียเงินซื้อหนังสือบ้างนะตามความพอใจของท่านโอเคไหมผมสัญญาว่าจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับท่านอย่างแน่นอนอ่ะเราไปลุยกันเลยฮะสำหรับ การเลือกใช้คำหรือกลุ่มคำให้ถูกต้องนะฮะขออนุญาตเรียนแบบท่าท่าหนึ่งนะฮะของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะซึ่งผมก็ติดตามเขาอยู่นะน่ารักมากเป็นคนเกาหลีนะฮะไปกัน
ครับสวัสดีอีกช่วงหนึ่งนะครับ เรามาเรียนภาษาไทยกันดีกว่า นี่อะไรเนี่ย อ่า ภาษาไทยนะครับภาษาไทยเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นหัวข้อย่อยๆนะครับอยู่ประมาณ ห้าหก หัวข้อ นะครับ <coughs> อ่าเราดูได้เลยนะครับ ดูจากสารบัญเนี่ยนะครับมันจะมีการเลือกใช้คำหรือกลุ่มคำให้ถูกต้อง นะครับการเลือกใช้คำหรือกลุ่มคำให้ถูกต้องเนี่ยอันเนี้ยมันจะออกในลักษณะของการเติมคำในช่องว่างนะครับ โอเคเนาะมันจะมีช่องว่างให้เราแล้วก็ให้เราเติมแค่นั้นเองนะครับเป็นการเติมคำในช่องว่าง นะครับแล้วก็มันจะมีการแปลความหมายของคำซึ่งอันเนี้ยท้องถิ่นชอบมากนะครับการแปลความหมายของกลุ่มคำการแปลความหมายของคำตรงข้าม นะครับแล้วก็ การเขียนประโยคให้ถูกต้องการเรียงลำดับข้อความการอ่านและทำเข้าใจประโยคข้อความสั้นๆ นะครับแล้วก็การวัดความเข้าใจภาษาที่เป็นบทความนะครับมันมันมันก็จะประประมาณนี้แหละถามว่ายากไหมคำคำตอบของผมนะคือไม่ยากเลย ไม่ยากเลยนะครับผมไม่ได้เป็นครูสอนภาษาไทยด้วยนะ <laughs> นะครับผมเป็นวิศวกรนะครับแล้วก็สอนคณิตศาสตร์สอนฟิสิกส์นะครับเอ้ยแล้วมาติวภาษาไทยได้ยังไงนะครับคืออันนี้จากประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับจากประสบการณ์ล้วนๆเลยจากการเข้าสอบมาเยอะๆนะครับแล้วก็ทำข้อสอบเยอะๆเนี่ยนะครับก็เลย ก็เลยพอจะจับทางเขาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเทคนิคอะไรก็จะให้ไปนะครับ ตั้งแต่ หน้าหนึ่งร้อยสิบเก้าเลยนะครับท่านดูนะฮะ การเลือกใช้คำหรือกลุ่มคำให้ถูกต้องเนี่ยนะนะครับท่านจดไปเลยครับมันมีเคล็ดลับอยู่ข้อเดียวฮะการเลือกใช้คำหรือกลุ่มคำให้ถูกต้องเนี่ยนะ นะครับ เคล็ดลับมีอยู่ข้อเดียวก็คือ ถ้ามันมีหลายช่องให้เติมช่องสุดท้ายก่อน ถ้ามันมีหลายช่องนะฮะให้ท่านเติมช่องสุดท้ายก่อนนะครับ ซึ่ง เมื่อเมื่อเราเติมช่องสุดท้ายแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะได้คำตอบเลยก็ได้นะครับเพราะมันจะช่วยเราตัดช้อยได้นะครับหรือถ้าเรายังไม่ได้คำตอบเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็จะอาจจะทำให้เราตัดช้อยบางช้อยออกไปได้แบบนี้เป็นต้น นะครับ โอเคนะอ่ะเราลองเราลองมาฝึกดูกันนะครับ โอเคนะครับอ่ะข้อหนึ่งฮะ <coughs> ชะนีมือขาว เป็นสัตว์ที่หายาก จึงได้รับการจุดจุดจุดตามกฎหมายว่าด้วยการจุดจุดจุดสัตว์ป่า เติมช่องสุดท้ายก่อนมันมีสองช่องใช่เปล่านะครับ กฎหมายว่าด้วยการอะไรอะไรครับสัตว์ป่าครับ สงวนหรืออนุรักษ์หรือควบคุมครับ อนุรักษ์จริงเปล่านะครับเพราะว่ามันบอกว่าหายากไงใช่เปล่าหายากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องอนุรักษ์จริงไหมนะครับ บริบทของมันอ่ะมันบอกว่าหายากนะครับ พออนุรักษ์ปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราตัดช้อยได้เลยเหลือคอควายกับงองูครับ ชะนีมือขาวเป็นสัตว์ที่หายากจึงได้รับ การป้องกันตามกฎหมายหรือคุ้มครองตามกฎหมายครับ คุ้มครองตามกฎหมายเห็นไหมคือประสบการณ์ทางภาษามันจะพาเราไปเอง นะครับโอเคนะนะครับก็ข้อนี้ก็สบายๆเลยตอบข้ององูนะครับ กรมตำรวจนะฮะจุดๆๆแก่ตำรวจที่จับผู้ร้ายได้และจุดๆๆแก่นายดำ ที่ช่วยตำรวจจับผู้ร้ายเติมช่องสุดท้ายก่อนครับ นายดำที่ช่วยตำรวจดูบริบทนะนายดำที่ช่วยตำรวจจับผู้ร้ายแสดงว่านายดำไม่ใช่ตำรวจใช่ไหม ใช่ป่ะแสดงว่านายดำเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ตำรวจเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้รางวัลหรือปูนบำเหน็จครับ ให้รางวัล โอเคนะให้รางวัลแก่นายดำ ส่วนตำรวจเนี่ยกรมตำรวจ แก่ตำรวจ อะไรครับให้รางวัลหรือปูนบำเหน็จครับ ปูนบำเหน็จปูนบำเหน็จแปลว่าให้รางวัลโอเคนะ นะครับแต่ใช้กับข้าราชการนะครับเพราะฉะนั้นตอบอ่าข้างหน้าเป็นปูนบำเหน็จข้างหลังเป็นให้รางวัลตอบข้ององูครับ ข้อสามครับ ใน ทศวรรษหน้าคาดว่าสตรี น่าจะมีจุดๆๆเพิ่มมากขึ้นในทุกๆด้าน และใช้จุดๆๆสร้างสรรค์โลกให้เกิดความสงบสุขมากยิ่งขึ้นกว่าทุกวันนี้ เขาจะใช้อะไรสร้างสรรค์โลกครับสตรีเนี่ย ใช้อะไรฮะ ความสามารถมีอยู่อย่างเดียวเลยจริงเปล่านะฮะคือประสบการณ์ทางภาษามันพาเราไปเองเลยอ่ะจริงป่ะ มันจะไปใช้โอกาสสร้างสรรค์ได้ยังไงใช้คุณสมบัติสร้างสรรค์อย่างเงี้ยใช้คุณภาพสร้างสรรค์ยิ่งทุเรศใหญ่เลยนะฮะจริงป่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ความสามารถนะครับถ้าเอามาเติมให้เต็มๆก็คือในทศวรรษหน้าคาดว่าสตรีน่าจะมี บทบาทเพิ่มมากขึ้นในทุกด้านและใช้ความสามารถสร้างสรรค์โลกให้เกิดความสงบสุขมากยิ่งขึ้นกว่าทุกวันนี้อ่านะครับ